ที่ยว สวนอินทผลัมโฟร์เจ เดี๋ยวชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ ไปกันเลย ตรงนี้ก็มีที่ไว้สำหรับถ่ายภาพด้วยครับสำหรับต้นอินทผลัมใกล้ๆชิดเลยเดี๋ยวไปดูไปใกล้ๆเลย เมล็ดใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เนี่ย อ๋อเป็นวิวเลย 4J Home Cafe เดี๋ยวจะไปดูวิวด้านบนกันครับ อันนี้เป็นสกายวอล์กนะครับสกายวอล์ก สามารถเดินชมวิวบรรยากาศได้ครับ เราจะเห็นวิวบรรยากาศสวนทั้งหมดเลยนะครับสวนอินทผลัมสกายวอล์ก นี่อยู่ข้างบนนะครับมา ชมวิวด้านบน โอ้โห ตอนนี้ถนนกำลังสร้างใหม่ครับนี่ ก็นั่งดูวิวได้ วันนี้เรามาค่ำเกินไปครับร้านกาแฟปิดแล้ว สวยงามมาก สวนอินทผลัมแห่งนี้ครับก็ตั้งอยู่ถนน24นะครับ บ้านจานถึงอำเภอเดชอุดม ตอนนี้กำลังปรับปรุงถนนครับ อยู่แถวบ้านเพก ท่าคล้อครับ จะสังเกตได้ว่าอินทผลัม ทุกต้นนี่ดกมาก มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยครับ มีร้านกาแฟบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวไปดูไปใกล้ๆเลย เมล็ดใหญ่มากใหญ่จริงๆเนี่ย ใหญ่มาก เดี๋ยวไปชมสวนกันบ้างครับ สังเกตว่าทุกต้นดกมาก ดกจริงๆห่อไว้นะครับห่อไว้ แมลง ดกทุกต้น ตรงนี้ก็มีมุมสำหรับให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพนะครับกับ พันธุ์อินทผลัม เป็นซุ้มเป็นซุ้มกับอินทผลัม จำลองครับ โอ้ตรงนี้มีอินทผลัมใหญ่ วันนี้จะมากินกาแฟ ไปชมกันเลยมีผลิตภัณฑ์ของ อินทผลัมครับมีเสื้อ นี่มีอินทผลัมหมกแห้ง เมนูอินทผลัมปั่น เมื่อวานมาเนาะไม่ได้มากินกาแฟปิดก่อน ได้มาถ่ายรูป นี่จะมาชิมกาแฟครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานมาค่ำคาเฟ่ปิดก่อนวันนี้มาชิมกาแฟ
มึงไปคุยกันหนูพูด
รสชาติดีเดียวครับผม สดชื่น ด้านหลังก็มีอินทผลัมแล้วก็ทุเรียนนะครับ ที่นี่ได้ป่ะ ขอชิมนะครับ พันธุ์อะไรครับนี่
โคเนซี่ค่ะ
คอนเนซี่ หวานอ่ะ
มันจะติดหวานนิดนึงเป็นรสชาติของมัน
คลิปเพียงนี้ครับสำหรับการเที่ยวสวนอินทผลัมโฟร์เจครับไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ